วิธีการเปลี่ยนไส้กรองน้ำดื่มครับเป็นเครื่องกรองน้ำดื่ม ยี่ห้อ Turbora นะครับโดยเราจะใช้ไส้กรองที่สามารถหาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาดมาเปลี่ยนกันนะครับซึ่งปกติแล้วเครื่องกรองรุ่นนี้นะครับจะใช้เฉพาะไส้กรองที่ เขาผลิตมาเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมา แนะนำวิธีการเปลี่ยนกันนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเครื่องกรองก่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องครับ เครื่องกรองน้ำดื่มรุ่น ยี่ห้อ Turbora นะครับรุ่นนี้จะเป็น รุ่น Alkaline Hydrogen Water นะครับก็จะมีหน้าจอและก็รูปทรง ลักษณะกระทัดรัดนะครับ นะมีฝาเปิดทั้งสองด้านนะฮะ ฝาเปิดทั้งสองด้านนะฮะ ก็จะมีข้อมูลของเครื่องกรองอยู่นี่ นะครับชื่อสินค้ารุ่น ที เอ เอฟ ห้าร้อย นะครับ Turbora ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์ก่อนนะครับว่าเราใช้อุปกรณ์ตัวไหนในการ เปลี่ยนไส้กรองทั้งชุดของเครื่องกรองเครื่องนี้บ้างนะครับ